จุดประสงค์ เพื่อต้องการสอบทานความถูกต้องในการถ่ายปริมาตรของเหลวออกจากบิวเรต หลักการ ไขน้ำกลั่นจากบิวเรตในช่วงปริมาตรต่างๆ ที่ต้องการคาลิเบรต เช่น ศูนย์ถึงสิบ ศูนย์ถึงยี่สิบ ศูนย์ถึงสามสิบ ศูนย์ถึงสี่สิบ และ ศูนย์ถึงห้าสิบ มิลลิลิตร แล้วชั่งน้ำหนักน้ำในปริมาตรนั้นๆอย่างถูกต้อง คำนวณเปลี่ยนน้ำหนักไปเป็นปริมาตร เปรียบเทียบปริมาตรที่อ่านได้และปริมาตรที่แท้จริง เพื่อหาค่าแก้ไขให้ถูกต้อง และนำไปเปรียบเทียบกับค่าผิดพลาดที่ยอมให้มีได้ของบิวเรต อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง หนึ่ง บิวเรต clamp สอง บิวเรต stand สาม บิวเรตและบิวเรต reader สี่ เทอร์โมมิเตอร์ ห้า volumetric flask ขนาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร พร้อมฝา
การประกอบชุดบิวเรต หนึ่ง การประกอบบิวเรต stand มีวิธีการดังนี้ ตรวจสอบสภาพของบิวเรต clamp ประกอบบิวเรต stand เข้าด้วยกัน นำบิวเรต clamp ประกอบเข้ากับบิวเรต stand ไม่ควรให้ตำแหน่งของบิวเรต clamp อยู่สูงหรือต่ำเกินไป ตรวจสอบความคงทนของบิวเรต clamp บนบิวเรต stand ก่อนใช้งานทุกครั้งเสมอ สอง การประกอบบิวเรต ตรวจสอบอุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบบิวเรต หยิบบิวเรตขึ้นมาในลักษณะตั้งฉาก ระวังไม่ควรจับบริเวณปลายของบิวเรต นำ stopcock สวมเข้าไปในบิวเรต แล้วจึงใส่โอริงสีแดง โอริงสีดำ และปิดด้วยฝาเกลียวสีแดงตามลำดับ ห้ามสลับกันเด็ดขาด เมื่อปิดฝาเกลียวสีแดงเสร็จแล้ว ให้ตรวจสอบว่า stopcock สามารถหมุนได้หรือไม่ หาก stopcock ไม่อยู่ในสภาพที่หมุนได้ ให้หมุนปรับฝาเกลียว
การกลั้วบิวเรต วางบีกเกอร์ waste ในตำแหน่งที่เหมาะสม นำบิวเรตออกจากบิวเรต clamp Fill น้ำกลั่นลงในบิวเรตประมาณ ห้าถึงสิบ มิลลิลิตร ไม่ควรให้บีกเกอร์อยู่สูงกว่าระดับสายตาเพื่อความปลอดภัย วางบิวเรตในแนวระนาบขนานกับโต๊ะ ใช้นิ้วหมุนบิวเรตให้น้ำไหลทั่วบิวเรต ไขน้ำออกทาง stopcock จนหมด รอ draining time การ fill บิวเรต fill น้ำกลั่นลงในบิวเรต สามในสี่ส่วนของขนาดบิวเรต ทำการไล่ฟองอากาศออก โดยการเปิด stopcock เร็วเพื่อให้น้ำไหลแรงลงในบีกเกอร์ waste หากยังมีฟองอากาศเหลืออยู่ ให้ทำการ jerk โดยการกระตุกบิวเรตลงมาตรงๆ จนฟองอากาศหมดไป ปิด stopcock Fill น้ำกลั่นลงในบิวเรตให้มีปริมาตร เกินขีดบอกปริมาตรสูงสุด ประกอบบิวเรตเข้ากับบิวเรต clamp เลื่อนบิวเรต reader ให้อยู่ ตรงขีดบอกปริมาตรศูนย์ ไขน้ำออกจากบิวเรต ให้ lower meniscus อยู่ตรงขอบบนสุดของบิวเรต reader ปิด stopcock นำแผ่นฟอยล์ปิดปากบิวเรต ติดกระดาษเลเบล นำบีกเกอร์น้ำกลั่นมาวางใต้บิวเรต
ทดสอบการรั่ว ของบิวเรต โดย อ่านปริมาตรบิวเรตอีกครั้งหลังวางทิ้งไว้ ห้า นาที ชั่งน้ำหนักฟลาสก์ที่มีฝาปิด ขนาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ตรวจดูลูกน้ำของเครื่องชั่ง ว่าอยู่ใน ตำแหน่งที่ถูกต้องแล้วหรือไม่ เปิดฝาเครื่องชั่งออกเพื่อทำความสะอาดเครื่องชั่งและจานชั่ง การทำความสะอาดควรใช้แปรงปัดหมุนไป รอบๆเครื่องชั่ง จากนั้นปิดฝาและใช้ผ้าเช็ดบริเวณโต๊ะวางเครื่องชั่งให้เศษฝุ่นออกไปให้หมด กดปุ่มเปิดเครื่องชั่ง รอจนกว่าจะมีตัวเลขนิ่งสนิทขึ้น ศูนย์จุดศูนย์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  กรัม นำ volumetric flask ที่มีฝาปิดขนาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร เข้าไปชั่ง ปิดฝาเครื่องชั่ง รอจนเลขบอกน้ำหนักนิ่ง จดบันทึกน้ำหนักของ Volumetric Flask พร้อมฝาปิดอย่างถูกต้อง นำ Volumetric Flask ออกจากเครื่องชั่ง และทำความสะอาดก่อนเก็บเครื่องชั่ง หลังจากใช้งานเครื่องชั่งทุกครั้ง ให้ลงประวัติการใช้เครื่องชั่งในสมุดล็อกบุ๊กของเครื่องชั่งนั้นๆอย่างถูกต้อง
สองสาม
จากนั้นให้ไขน้ำกลั่นลงในฟลาสก์ที่มีฝาปิดที่ทราบน้ำหนักที่แน่นอนแล้ว ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ มิลลิลิตร ระวังอย่าให้ปลายบิวเรตแตะกับบริเวณแก้วฝนของ Volumetric Flask ให้ปริมาตรน้ำอยู่ในระดับสายตาเสมอ เมื่อได้ปริมาตรที่ต้องการแล้ว ปิด stopcock แล้วปิดจุก แตะติ่งน้ำที่ปลายบิวเรตกับผนังแก้วด้านในใต้จุกฟลาสก์ ปิดจุกให้สนิทนำ Volumetric Flask ที่มีน้ำกลั่นอยู่ภายในไปชั่งน้ำหนักโดยใช้เครื่องชั่งเครื่องเดิมและชั่งตามวิธีการที่ถูกต้อง บันทึกน้ำหนักที่ได้จากการชั่ง เมื่อชั่ง Volumetric Flask เสร็จแล้ว ให้กลับมาอ่านปริมาตรสุดท้ายที่อยู่ในบิวเรตพร้อมทั้งวัดอุณหภูมิน้ำกลั่นที่ใช้ในการทดลองด้วยเทอร์โมมิเตอร์ ในการวัดอุณหภูมิของน้ำกลั่นที่ใช้ในการทดลองด้วยเทอร์โมมิเตอร์นั้น ไม่ควรให้ปลายเทอร์โมมิเตอร์สัมผัสกับก้นของบีกเกอร์ และเมื่อต้องการอ่านอุณหภูมิที่ถูกต้อง ควรอ่านในระดับสายตา และรอให้ปรอทในเทอร์โมมิเตอร์หยุดนิ่งก่อนอ่าน บันทึกค่าอุณหภูมิน้ำที่ใช้ในการทดลองอย่างถูกต้อง และทำการทดลองซ้ำอีกครั้งในช่วงปริมาตรใกล้เคียงปริมาตรเดิม บันทึกผลการทดลองอย่างถูกต้องในตารางบันทึกผลการทดลอง เปลี่ยนค่าน้ำหนักให้เป็นปริมาตรที่อุณหภูมิทดลอง แล้วจึงเปลี่ยนให้เป็นปริมาตรที่แท้จริง เปรียบเทียบปริมาตรที่ได้กับปริมาตรที่แท้จริง และคำนวณหาค่าแก้ไขการทดลองทั้งสองครั้ง ค่าแก้ไขการทดลองควรมีค่าไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์สี่ มิลลิลิตร นำค่าแก้ไขปริมาตรมาปรับให้เป็นค่าแก้ไขปริมาตรที่อุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเซลเซียส เพื่อเปรียบเทียบค่าแก้ไขปริมาตรโดยเฉลี่ยที่ ยี่สิบ องศาเซลเซียส เปรียบเทียบค่าแก้ไขปริมาตรโดยเฉลี่ยที่อุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเซลเซียส กับค่าผิดพลาดที่ยอมให้มีได้ตามที่กำหนด
ยังไงฉันก็จะรักก็จะรักเธอไม่ต้องกลายเป็นใครให้มันลำบากได้ไหมเธอจะเป็นคนยังไงก็ยังน่ารักยังน่ารักเพราะเธอเป็นเธอเป็นคนที่ฉันจะตามใจเป็นคนที่ฉันยังภูมิใจอยู่ทุกวัน เธอจะเป็นคนยังไงฉันก็จะรักก็จะรักเธอไม่ต้องกลายเป็นใครให้มันลำบากได้ไหมเธอจะเป็นคนยังไงก็ยังน่ารักยังน่ารักเพราะเธอเป็นเธอเป็นคนที่ฉันจะตามใจเป็นคนที่ฉันยังภูมิใจอยู่ทุกวันจะอย่างไรก็รักเธอ